สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมชุดแต่งสุดฮอตฮิตร้อนแรงตอนนี้เลยนะคะ กับชุดแต่ง Black Sport Edition by ปุ้มปุ้ยค่ะ กับสีฮอตฮิตนะคะ สีเขียว Moonlight แบบนี้ค่ะ ท่านไหนที่จับจองไว้นะคะ บอกเลยว่าปุ้มปุ้ยส่งมอบรถให้ทุกท่านถึงมือแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะการจัดแต่งแบบนี้นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถใกล้หมดโปรโมชั่นจะหมดแล้วนะคะ อย่าช้าเลยนะคะ ตอนนี้เลยยังราคาพิเศษอยู่นะคะ 549,000 บาท ออกรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าราคาจะปรับแล้วนะคะ ช่วงเดือนหน้านะคะ ชุดแต่งของเรานะคะ ด้านหน้าโลโก้ดำนะคะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ กับชุดแต่ง Black Sport Edition by ปุ้มปุ้ยไม่ซ้ำใครค่ะ ด้านล่างนะคะสเกิร์ตนะคะ ด้านล่างเราก็ wrap ดำให้แบบนี้นะคะ นี่เลยสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เท่มากๆกันเลย ส่วนด้านนี้ค่ะล้อแม็กค่ะ เราก็ ทำล้อแม็กแต่งแม็กสีดำให้แบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะทีมเรานะคะ ก็บอกเลยว่า FC ปุ้มปุ้ยเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ และด้านบนเนี่ยเราก็ wrap หลังคาดำให้นะคะ wrap ให้ทั้งด้านข้างด้านเสา A เสา B กันเลยนะคะ wrap ยาวมาถึงสปอยเลอร์หลังกันเลยนะคะ ก็เข้ากันบอกเลยท่านไหนนะคะ ชอบสไตล์นี้ต้องให้ปุ้มปุ้ยจัดแต่งเท่านั้นนะคะ ด้านข้างสเกิร์ตด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้เนต้าดำแบบนี้เลยนะคะ มาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังค่ะก็สปอยเลอร์ด้านบนนะคะปุ้มปุ้ยก็ wrap มาให้หมดเลยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากจะให้ wrap เฉพาะส่วนก็บอกได้ปุ้มปุ้ยจัดให้ค่ะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ฝาท้ายกระโปรงนะคะ นี่เลยโลโก้เนต้าดำแบบนี้ค่ะ จัดให้เท่ๆแบบนี้ค่ะ ไม่ซ้ำใครกันเลย ด้านล่างค่ะ สเกิร์ตด้านล่างเรา wrap ดำให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชอบสไตล์นี้ปุ้มปุ้ยก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ตัดกับตัว diffuser สีเทาแบบนี้นะคะ ก็เข้ากันเพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ชุดแต่งแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าปุ้มปุ้ยและทีมงานแล้วก็ดูแลเก็บงานกริบงานเนี้ยบแน่นอน เพราะว่าไม่กริบไม่เนี้ยบปุ้มปุ้ยไม่ให้ออกจากโชว์รูมกันเลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ออกรถเนี่ยปุ้มปุ้ยจัดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ กับราคาพิเศษตามนี้ค่ะ หรือถ้าท่านไหนอยากต้องการให้ปุ้มปุ้ยจัดแต่งสไตล์ไหนก็บอกกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า หรือการจัดแต่ง ทีมไหนสไตล์ไหนปุ้มปุ้ยจัดให้ได้หมดค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ย 089-494 5234 ค่ะ และออกรถกับปุ้มปุ้ยนะคะ ก็จะมีเคสพวงกุญแจนะคะ เท่ๆแบบนี้ให้ด้วยกับรถทุกคันที่เป็นคุณลูกค้าของปุ้มปุ้ยก็จัดพิเศษกันให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ทุกๆท่านกันเลยค่ะ กับโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นที่จัดให้รับรองว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ทุกสีแต่งได้นะคะ ขอให้ทักทายหาปุ้มปุ้ยเลยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยในช่อง YouTube Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe กันด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจ Facebook เนต้าโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ทุกอาชีพออกรถกันแบบง่ายๆนะคะ โทรหาปุ้มปุ้ยทักทายกันได้เลยค่ะ ปุ้มปุ้ยก็จะมีแนวทางแนะนำในการเตรียมตัวเตรียมเอกสารในการออกรถแบบง่ายๆค่ะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจฟรีดาวน์ค่ะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินกันเลยค่ะ ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ และทุกอาชีพบอกเลยว่า เราจะมีรถเท่ๆแบบนี้ขับได้แน่นอน ขอให้โทรหาปุ้มปุ้ยนะคะ ชมคลิปรีวิวปุ้มปุ้ยได้นะคะ ในช่อง YouTube จะมีหลากหลายสีหลากหลายสไตล์เอาไว้ให้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันค่ะ